สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอ สิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับก็มีข่าวจากเพจกรุงไทยแคร์นะครับแจ้งให้ทราบ ว่า ขณะนี้เป๋าตังจะปิด ปรับปรุงระบบนะครับ โดยในวันอาทิตย์ที่ 6 มิถุนายน 2564 เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ถึง วันจันทร์ที่ 7 มิถุนายน 2564 เวลา 06.00 น.เป๋าตังจะมีการ ยกระดับให้บริการและรองรับการฉีดวัคซีนไทยร่วมใจ กรุงเทพปลอดภัย แอปพลิเคชันเป๋าตังจะทำการพัฒนาระบบจึง ขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้นะครับ รายละเอียดจะแนบลิงก์ของเพจกรุงไทยไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับสำหรับท่านที่จะใช้งานแอปเป๋าตังหรือว่าท่านที่จะอัปเดตแอปเป๋าตังเป็นเวอร์ชันล่าสุดก็ต้อง หลัง 6 โมงเช้าวันที่ 7 มิถุนายน 2564 นะครับจึงจะเริ่มใช้งานได้ตามปกตินะครับ 6:01 น.ครับพรุ่งนี้ 7 มิถุนายนใช้ได้ครับช่วงนี้ ทางธนาคารขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ครับ สวัสดีครับ